ตอนนี้ผมสงสัยไอ้ Herobrine นะฮะ ไอ้คนที่เป็น skin Herobrine มันอยู่ไหนเนี่ยเอาเก็บทองไปต่อหน้าต่อตา ผมว่าไอ้คนที่ใส่ skin Herobrine เนี่ยชัวร์ ใช่แน่ๆผมว่าน่าจะใช่คือผมว่าได้อคติกับ Herobrine อะไรนะฮะแต่ว่ามันมีความ sus มันมีความน่าสงสัยอ่ะ นั่นๆเมื่อกี้เห็นแวบๆเมื่อกี้เห็นแวบๆอ้าวไปไหนแล้วอ่ะ อ้าวหายไปแล้วอ้าว เฮ้ยหาย โอ้ยตก ผมก็ต้องเอาพูด Herobrine เป็น murder กันแล้วกัน เอยโยทุกคนนะครับพวกคนอื่นแล้วนะครับใน minecraft เรามีรอบหนึ่งทางเดินพานะครับอยู่ในมินิเกมที่มีชื่อว่า Murder Mystery ครับ เริ่มกันเลย Innocent อีกแล้วตะกี้กับหายใจไม่ทันนะครับตอนนี้เราอยู่ใน Murder Mystery ครับปริศนาฆาตกรในรอบปี 2024 นะฮะก็กลับมาเล่นอีกรอบหนึ่งดูซิว่าจะเป็นอย่างไรโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเข้าตาโอ้ยโอ้ยเอ๊ะเดี๋ยวสิจะยิงฉันทำไมเนี่ยไอคนนี้ ไอหน้าเอ้ย อย่านะอย่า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  ผมว่ามีพิรุธแล้วฝั่งนู้นมีพิรุธแล้วเดี๋ยวถอยก่อนขอถอยไปตั้งหลักก่อน ไม่เอาไม่เอาขอถอยก่อนถอยก่อนขอตั้งหลักก่อน โอ้มีศพ นี่ผมตายได้ยังไงเลยเนี่ย ผมตายโดยที่มีโอ้โหมีอีกคนข้างๆอยู่ด้วยโอ้โห รอบที่สองขอ murder murder นะ murder innocent อีกแล้วโอ้ย เอาละมาเริ่มกันเลยรอบที่สองอู้หวัดดีโกคู โอ้ I see you บนหัวขาวครับ ไอหัวขาวไม่ใช่คนนี้อีกคนอยู่ข้างล่างธนูอยู่ไหนก่อนอันดับแรกหาธนูก่อนเลยเก็บทองก็ได้ในเมื่อเราไม่ได้เป็นนักสืบเราเป็นคนธรรมดาก็ต้องเก็บทองแต่ทองอยู่ข้างล่างอะสิประเด็นผมต้องไปเจอเขาอะ ไม่เอานะ โอ้ เฮ้ยไอเด็กคนนี้แม่เสือสาว ในตาสู้โอ้มันยิงไม่หยุดเลยเว้ยมันซัดไม่เหลือหน้าใครโอ้มันเอาอีกโอ้โหน่ากลัวมากเลยมารอบที่สามเปิดมาเป็นโอ้ย innocent อีกแล้ว เอา detective ก็ได้นะนักสืบก็ได้นะ ช่วงนี้ผมอยากเป็นนักสืบจะเป็นโคนันเปิดมาก็มีคนบอกว่า Fable is sus นะฮะนี่มันเกม Murder Mystery หรือ Among Us วะเนี่ย ถ้าเราสแกน Fabby จาก list ตรงนี้นะครับเขาคือคนที่ใส่ skin slime นี่ไงเจอแล้วคนคนนี้นี่เอง คนคนนี้นี่ พลิกล็อกกันหน้าดูถล่มทลายพลิกล็อกกันมากมายแบบเทกระเป๋าไหนบอกว่าไอ้หน้า slime มันเป็นฆาตกรไงพลิกล็อกเลยโอ้โหคดีพลิกเลยกลายเป็นลูคัสอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวเจอผมขอเก็บทองก่อนเดี๋ยวเจอธนูแบบ one shot one kill เป็นแวนเฮลซิงเลย อุ้ยมีเลือถีบถูกฆ่าเรียบร้อยใจเย็นๆนะครับอย่าเพิ่งมานะครับ อย่าเพิ่งมานะฮะขอเก็บทองก่อนนะครับ อุ้ย แตกอีกแล้วอ้าวชนะแล้วไหนเขาดูหน่อยดิศพของฆาตกรนี่ไงแกคือฆาตกรไอ้ฆาตกร innocent อีกแล้วโอ้น่าเบื่อจริง อุ้ย ได้ยินเสียงคนตายต่อหน้าเลย โอ้ยอีกหนึ่งแล้วใจมันรู้สึกไม่ดีอ่ะมันรู้สึกว่าเขาอยู่ตรงนี้เขาอยู่ใกล้ๆตรงนี้แหละ แบบใกล้ๆอ่ะนิดนึงอ่ะ โอ้ยอีกแล้วโอ้ยอีกสองแล้ว โอ้ อย่านะ อย่านะขอร้องอย่านะ ผมต้องไล่ดูชื่อตลอดว่ามีใครน่าสงสัยบ้างไหมนะฮะตอนนี้ผมสงสัยไอ้ฮีโร่บายนะฮะ ไอ้คนที่เป็น skin ฮีโร่บายมันอยู่ไหนเนี่ยเอาเก็บทองไปต่อหน้าต่อตา ผมว่าไอ้คนที่ใส่ skin ฮีโร่บายเนี่ยชัวร์ ใช่แน่ๆผมว่าน่าจะใช่คือผมว่าได้อคติกับฮีโร่บายอะไรนะฮะแต่ว่ามันมีความ sus มันมีความน่าสงสัยอ่ะ นั่นๆๆเมื่อกี้เห็นแวบๆเมื่อกี้เห็นแวบๆอ้าวไปไหนแล้วอ่ะ อ้าวหายไปแล้วอ้าว เฮ้ยหาย โอ้ยตก ผมก็ต้องพูดฮีโร่บายเป็น murder กันแล้วกัน โอ้โอเริ่มแล้วนักสืบโดนฆ่าแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ขอตัวอุ้ย อุ้ยสองแล้วธนูหลุดมืออีกแล้วใครวะเนี่ย โอ้อีกแล้วเช็คเลย ตรงไหนเนี่ยอ๋ออยู่ตรงจุดศูนย์กลางเหรอ จะว่าไปพอเราอยู่ตรงนี้ปุ๊บเราก็สามารถสังเกตการได้เลยนะว่าใครน่าสงสัย อุ้ยศพสองคนให้ผมเดาตอนนี้นะผมคิดว่าคนที่เป็น murder เนี่ยน่าจะเป็นคนที่ใส่ skin กระต่ายนะน้องปาล์มปะเนี่ยใช่น้องปาล์มหรือเปล่า โอ้อีกแล้วเนี่ยน้องปาล์มยังอยู่ด้วย ผมว่ามีสิทธิ์สูงที่จะเป็นน้องปาล์มเพราะมอนี่อยู่กับเราครับไอ JDE เนี่ยอยู่กับเราเหลือน้องปาล์มที่ผมยังไม่เห็นเลยว่าเขาอยู่ไหนอุ๊ยอีกแล้ว เดี๋ยวผมไปเอาทองสองก้อนแล้วผมจะขึ้นมาใหม่แป๊บนึงนะ แป๊บเดียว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 เท่านั้นเอ้ยเอ้ยใช่ป่าวะโอ้ it's you I see you ขึ้นก่อนวุบขึ้นก่อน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  อันตรายอันตรายเราต้องตั้งหลักก่อน เขาขึ้นมาป่ะเนี่ย น่าจะขึ้นมานะนั่นไงขึ้นแสดงว่าใช่ครับตามเราหาเราแล้วอย่าไปไอ้ JDE โดนแน่แกโดนแน่ ไปเป็นนกต่อให้เราหรือเปล่าเนี่ย เป็นนกต่อให้เราหรือเปล่าเนี่ยฮะ ยังไงสิอ้าว ใช่แม่ murder คือใครนี่ไงน้องปาล์มจริงๆด้วยใช่จริงๆด้วยบอกแล้วทั้งหมดคือคลิปของเราในวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็ติดตามได้ใน JSwordTV ของเรานะครับวันนี้ลุงลาไปเลยนะครับสำหรับ Murder Mystery เจอกันใหม่อ้าวชนะเฉย <laughs> สวัสดีครับ